โอ้โหเห็นไหมฮะ หนอนกำลังจะกลายเป็นดักแด้ นะ ใช้เวลา ไม่กี่ชั่วโมงฮะ จากหนอนแบบนี้ กลายเป็นดักแด้ที่อยู่ในฝักเรียบร้อยแล้ว ไม่น่าเชื่อฮะ ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงแบบได้เร็วมากๆเลย ประมาณ 10-12 ชั่วโมงที่น้าเล็กถ่ายเมื่อวาน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พอเช้ามานะผ่านไป ถือว่า ประมาณสัก10 ชั่วโมงนะ โอ้โหเป็นอย่างนี้ละ เป็นท่อนไม้แล้ว เห็นไหมแขนของเขาเนี่ยยึดติด กับ ท่อนของกล้วยไม้ไว้ เนี่ยกลายเป็นดักแด้แล้วโอ้โห ถือว่ารวดเร็วมากๆนะ จากสภาพที่ นะเป็นหนอนอยู่ แล้วมันมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นี่แหละธรรมชาติถือว่า สุดยอดมากๆเลยฮะสองตัวนู่นฮะอีกตัวหนึ่งนู่น มันเหมือนกันนะ นั่นฮะ ก็กลายเป็นไม้ไปแล้วนะ นี่คือ ความสวยงามธรรมชาตินะความ Amazing ของธรรมชาติจริงๆนะ น้าเล็กก็เพิ่งเคยเห็นแบบอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแบบ ภายในข้ามคืนเท่านั้นเอง นี่แหละธรรมชาติที่เราควรจะศึกษาไว้ฮะ เรารู้เราศึกษาไว้ ก็เป็นสิ่งที่ดีฮะ แล้วเราก็ จะมาลุ้นกันว่า อีกกี่วันเขาจะกลายเป็น ตัวผีเสื้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กใน Channel สวัสดีครับ